โอเคครับท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องไอคสารอีกเช่นเดิม แล้วก็อยู่ในเกม Slam Dunk Mobile นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการแข่งขันซูเปอร์ลีกของเอ่อเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ว่ามันจะดุเดือดหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้มาดูการแข่งขันแล้วก็ไม่ได้พากย์นานนะ ผมจะกลับมาดูบ่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็กลับมาอินกับเกมนี้แล้วนะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยผมมองว่าตัวละครเริ่มเข้าไปเยอะแล้วนะ มันก็เทียบเท่ากับเซิร์ฟเกาหลีนะ ไต้หวันกับเกาหลีเนี่ยตัวละครมันค่อนข้างจะเท่าๆกันนะครับอ่าแต่ว่าก็ยังถือว่าห่างกับเซิร์ฟจีนอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซูเปอร์ลีกไต้หวันเนี่ยมันจะดูเดือดเท่าเซิร์ฟจีนไหมนะครับเออผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารอบนี้เป็นรอบเก็บแต้มหรือว่าเออรอบแบบแพ้ตกรอบอะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใครที่รู้สามารถบอกได้นะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นการแข่งขันล่าสุดแล้วนะเออในเดือนนี้นะครับอ่ะก็ ฝั่งแดงนะครับ ผมไม่รู้ว่าชื่อเนี่ยอ่านยังไงนะและก็ไม่อยากอ่านเลยนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนกลัวออกเสียงไม่ถูกนะครับ ส่วนฝั่งน้ำเงินเนี่ยเป็นทีม เอ็ม จี นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ เอ็ม จี ที่ผมชอบแล้วก็สมัยแต่ก่อนที่แบบผมเอาให้ดูหรือเปล่านะ เพราะว่ามันจะมีทีมทีมหนึ่งที่ชื่อ เอ็ม จี ในสมัยแต่ก่อนนะที่ผมชอบนะครับ อ่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค ฝั่งแดงก็ แบนเป็นกอลิไปนะครับ เลือกมาเป็นฮาเซกาวะกับมากินะ ก็ถือว่าเลือกสองตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบเก่งนะครับ อ่ะส่วนฝั่ง เอ็ม จี เนี่ยก็แบนฮานากาตะร่างสองกับลุคาวะร่างสองไปนะครับ แล้วก็เลือกเซนโดร่างสองมาแล้วก็ฟูจิมะนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่สามเป็นซากุระงินะ ส่วนฝั่งแดงเนี่ยก็แบนเป็นจุนไปเพิ่มนะครับ แล้วก็เลือก อาคางิมานะ ก็ถือว่าได้อยู่ครับ line up นี้ เดี๋ยวผมตัดไปตอนแข่งเลยดีกว่า
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ในสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ line up เมื่อกี้เนี่ย อย่างที่บอกไปครับ ค่อนข้างสูสีเลยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าฝั่งซากุระงิหรือ เอ็ม จี เนี่ย น่าจะเหนือกว่านิดๆนะครับ โยนขึ้นมายังไงอาคางิปัดได้เฉยเลยว่ะ เฮ้ย อาคางิมันจ้ำสูงกว่าซากุระงิร่างสองหรอวะ เฮ้ย จริงเหรอ ไม่รู้เลยนะเนี่ย มากิโยกมาให้ฮาเซกาวะหยอดลูกนี้ไม่ลงครับ และซากูคว้าบอลไว้ได้ ส่งให้ฟูจิมะทันที ฟูจิมะโยกมาให้ซากู ซากูคืนที่ฟูจิมะ ฟูจิมะน่าจะเป็นตัวแบบว่าตัวดึงเกมให้เพื่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งการ์ดเนาะ แล้วยังไงเซนโดลูกนี้ layup ลงไปครับ เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าโดนตบเลย บอลอยู่ที่มากิ มากิโยกมาให้ฮาเซคืนที่มากิ มากิก็เป็นตำแหน่งที่ดึงให้เพื่อนเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันตำแหน่งเดียวกันกับฟูจิมะ เออเขาน่าจะแบบว่าเอามาใส่กันประมาณนี้นะ เพราะว่าดูจาก line up เนี่ยคือเอามาชนกันแบบทั้งคู่เลยนะครับ เออ นะครับ เอามาชนแบบชนกันจริงๆนะครับ อย่างเช่นซากุเนี่ย ซากุระงิเนี่ยก็มาชนกับอาคางินะครับ เอ่อฟูจิมะก็เอามาชนกับมากินะฮาเซก็เอามาชนกับเซนโดนะครับคือเอามาชนกันเลยนะเอออันนี้ถือว่าเลือกไดอัพได้ค่อนข้างสูสีเลยนะคือเอามาชนกันแบบเป็นคู่เป็นคู่ไปเลยนะครับอ่าแล้วตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับแล้วตอนนี้บอลอยู่ที่ เอ็ม จี ไม่ใช่เออใช่นะครับแล้วเซนโดยังไงอู้ fadeaway ลูกนี้เรียบร้อยเลยว่ะเฮ้ยเซนโดร่างสองนี่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเล่นแบบเก่งๆนะเป็นตัวที่แบบโหดที่สุดในในเกมแล้วอ่ะผมคิดคิดอย่างนั้นเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แม่งครบเครื่องเลยครับคือถ้าหลอกมันแบบโอ้โหกูนึกว่านินจาฮารุโตะอะไรอย่างนี้เลยไม่ใช่นารูโตะ และเมื่อกี้ฟูจิมะเก็บมาสองแต้มให้ทีม เอ็ม จี ครับตอนนี้ทีม เอ็ม จี ขึ้นนำไปแล้วครับ แปดสอง เดี๋ยวผมจะเรียกทีมแดงกับน้ำเงินดีกว่านะเออแล้วมากิก็หยอดลูกนี้ลงไปครับ ผมอาจจะใช้คำศัพท์คล้ายๆภาษาบอลหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นบาสเล่นบอลนะครับ <laughs> แล้วยังไงฟูจิมะลูกนี้ก็ชูตลงไปนะเมื่อกี้ฟูจิมะก็ถือว่าโดนรบกวนแต่ก็ยังชูตนะเออมันเมื่อกี้หลายคนน่าจะหลอกนะเอ้ามากิชูตเลยโดนรบกวนรุนแรงลงเฉย <laughs> เมื่อกี้นี่มากิแบบชูตเร็วโดนรบกวนรุนแรงด้วยนะเว้ยเฮ้ยลงได้ไงวะ ตอนนี้มันอยู่ที่ฟูจิมะโยกมาคืนให้ฮานากาตะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เกียซากุระงิเอ้ยเกียเบอร์นะครับผมเบอร์เบอร์อยู่แป๊บนึงขอจูนแป๊บ ตอนนี้มันอยู่ที่มากิมากิโยกมาอุ้ยซากุล้มเฉยเลยว่ะเอ้ยเอาโดนตัดบอลโดยฟูจิมะครับฟูจิมะตัดบอลได้เฉยว่ะแล้วฟูจิมะหลอกมาให้เซนโดขึ้น layup ลูกนี้เอ้าโดนตบโดยมากิครับแต่ว่าซากุเก็บบอลไว้ให้แล้วบอลอยู่ที่ซากุระงิให้ฟูจิมะฟูจิมะโยกมาแล้วเอ้าโดนแชะโดนแชะโดยใครวะเมื่อกี้ฮาซาฮาเซเหรอฮาเซแชะมาได้เหรอวะตอนนี้มันอยู่ที่มากิมากิมากิโยกให้ฮาเซฮาเซก็โยกมาให้คืนมากิ มากิโยกคือมันจะโยกเรื่อยๆนะครับแล้วก็เนี่ยมีจังหวะชูตได้ก็ชูตเลยนะมากิก็เก็บสองแต้มได้นะครับก็มันจะเล่นค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ไม่แบบไม่รีบอะไรประมาณนั้นนะเออเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันนะครับมันก็ฝีมือมันค่อนข้างสูสีกันนะแล้วยังไงชูตลูกนี้ไม่ลงครับเซนโดแต่ซากุ rebound ไม่ได้ให้ฟูจิมะทันทีฟูจิมะให้เซนโดเซนโดโดนชนครับแล้วคืนที่ฟูจิมะก่อนตั้งหลักก่อนนะตอนนี้เอาฟูจิมะจะเอาสามแต้มไหมไม่ครับแล้วให้ซากุขึ้นทางเรียบร้อยเลย เมื่อกี้นี่คือซากูแม่งหลอกเนียนมากเลยนะถ้าใครเป็นนักแข่งหรือว่าเล่นสูงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าซากูแม่งหลอกเนียนมากเลยคือมันมันจะหลอกชุดเนี่ยนะแต่ว่าอาคางิแม่งอยู่ตรงนั้นพอดีเว้ยนะครับแล้วชูดเลยทันทีฮาเซกว่าไม่ลงเอ้าอาคางิแย่ง rebound ได้เฉยเลยว่ะ เฮ้ยอาคางิแม่งถือว่าโหดนะครับคนนี้คือจับจังหวะได้ดีนะครับจริงๆมันเป็นตัวที่ผมว่าสู้แบบซากุร่างสองแทบไม่ได้เลยนะและโดนตบไปครับฮาเซลูกนี้ แล้วบอลอยู่ที่ฟูจิมะตอนนี้ฟูจิมะเปิดแสงเขียวมาแล้วนะแล้วยังไงเซนโดลูกนี้โล่งๆเอ้าไม่ลงเฉยแต่อาคางิ rebound ไว้ได้ครับเอ้า เมื่อกี้โล่งๆไม่ลงได้ไงวะเหี้ยแปลกๆนะแปลกๆกูว่าแปลกๆแล้วและตอนนี้บอลอยู่ที่มากิมากิโยกมาแล้วยังไงโดน ulti ซากูเรียบร้อยเลยครับลูกนี้น่าจะเจ็บนะครับเจ็บเลยครับเวลาโดนตบโดนตบแค่ทีเดียวเนี่ยทำให้กระแสเกมเปลี่ยนและเจ็บเลยนะครับและตอนนี้บอลอยู่ที่ฟูจิมะ ฟูจิมะโยกมาให้เซนโด fadeaway อู้เดี๋ยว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 โอ้ย เชี่ย แม่งของจริง เมื่อกี้มีใครดูทันไหมครับของจริงผมบอกแล้วเซนโดแม่งถ้ามือมึงไวเนี่ยกูว่าของจริงเลยครับแล้วชูดไม่ลงแต่อาคางิ rebound ไว้ได้แล้วมากี่ขึ้นดังสวนเลย เฮ้ยเมื่อกี้ผมยังงงกับเซนโดอยู่นะท่านผู้ชม ผมบอกแล้วตัวนี้แม่งนินจาจากโคโดฮะชัดๆเลยครับนะครับผมบอกแค่นี้แหละนะครับ แล้วชูดเลยทันทีซากุระฮิเมื่อกี้ตันๆนะเมื่อกี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับ ผมจะพูดเร็วๆเลยนะเพราะว่านั่นแหละครับปรับมาก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วชูตัดหน้าเลยไม่ลงครับควาซากุ rebound ไปได้ แล้วบอลอยู่ที่เซนโดคือผมบอกเลยนะเซนโดร่างสองแม่งถ้ามือมึงไวนะและพรศูนย์อ่ะเอ้ยไม่ใช่พรร้อยนะ ผมบอกเลยครับโคดาเฮเอ้ยไม่ใช่โคโดฮะเอ่อนินจาจากโคโดฮะนี่ดีนี่เองนะครับ <laughs> นะแล้วเมื่อกี้ก็ฟูจิมะเก็บสองแต้มให้ เอ็ม จี ตอนนี้ตามแปดแต้มเลยนะฝั่งแดงเราเนี่ยถือว่าเล่นยากแล้วนะครับมันแทบจะกลับมาไม่ได้แล้วนะแล้ว ulti อาคางิลูกนี้โอ้โหกระเด็นเลยว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้นี่ขนาดโดนตบขึ้นสองคนยังกระเด็นครับ ผมบอกเลยนะเซนโดครับโฮคางิรุ่นที่แปดแน่นอนนะครับแย่งแบบโบรูโตะกูแน่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โบรูโตะนี่หว่า แล้วยังไงตอนนี้บอลอยู่ที่มากิมากิยังไงมากิโยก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 แล้วยังไง ulti เอ้า ulti หลอกแล้วขึ้นดังลูกนี้โดนตบไปครับอาคางิ
A few moments later.
ก็จะประมาณนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับก็อยากให้คอมเมนต์ติหรือว่าอะไรต่างๆนะอยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ต้องช่วยๆกันนะครับโอเคเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม